เอาเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกว่ากระหึ่มเอเชียกันเลยทีเดียวครับหลังจากล่าสุดนั้นเทพบิวแซงทางตรงสะพรึงเบียดญี่ปุ่นเข้า top 1กับการแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์เอเชียโดยครั้งนี้เป็นครั้งที่ 26 แล้วและเทพบิวของเราก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับแต่รายละเอียดทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นเวลาเท่าไหร่วิ่งยังไงติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองจะมาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียนะครับแต่ว่าเป็นการแข่งขันกรีฑาครั้งที่ 26 นะครับโดยไทยของเราก็ส่งแข่งขันหลายรายการกันเลยทีเดียวแต่ว่าที่เพิ่งจบไปหมาดๆครับเทพบิวของเราก็ทำเรื่องฮือฮาอีกแล้วเมื่อแข่งขันวิ่ง 100 เมตรชายครับสามารถเข้าเป็นอันดับ 1 ในรอบแรกนะครับด้วยการทำเวลาไป 10.22 วินาทีเบียดแซงจีนเบียดแซงกาตาร์เบียดแซงสิงคโปร์และก็ถือว่าเป็นการวิ่งแบบธรรมดามากนะครับบิวเองไม่ได้ใส่เต็มแรงและการออกตัวเนี่ยเป็นรองด้วยซ้ำแต่สุดท้ายก็มาวิ่งแซงทางตรงในระยะที่ประมาณ 50 เมตรที่บิวเองก็เร่งเครื่องนะครับแซงสปีดทั้งญี่ปุ่นเอ่ยทั้งกาตาร์เอ่ยที่มีความเร็วอยู่แล้วเนี่ยกลายเป็นว่าบิวแซงแบบโอ้โหห่างนะถือว่าห่างนะครับโดยเวลาที่บิวทำอันดับ1นะครับใน 100 เมตรชายกับรอบแรกซึ่งทำเวลาไป 10.22 วินาทีครับส่วนอันดับ 2 เป็นญี่ปุ่นครับก็เป็นฮิกาชิดะซึ่งก็น่าจะเป็นนักวิ่งสายเลือดใหม่เพราะว่าชิงแชมป์เอเชียรอบที่แล้วเนี่ยเป็นคนละคนกันและอันดับที่3ครับก็เป็นยูนิสจากกาตาร์ที่ทำเวลาไป 10.36 วินาทีห่างมากนะครับอันดับที่ 4 ก็เป็นลูอิสจากสิงคโปร์ทำเวลาไป 10.31 วินาทีอันดับที่ 5 ก็เป็นฮาดิสจากเลบานอนทำเวลาไป 10.62 วินาทีครับอันดับที่ 6 ก็เป็นจันทานนะครับจากมาเลเซียที่ทำไป 10.71 วินาทีแล้วก็อันดับที่ 7 เลยครับก็เป็นมองโกเลียโอกอนตัสนะครับที่ทำไป 11.16 วินาทีถ้าเกิดดูเวลาแล้วเนี่ยสูสีที่สุดเลยนะผมคิดว่าก็เป็นญี่ปุ่นแหละฮิกาชิดะที่ทำเวลาไป 10.29 วินาทีแต่ก็เหลื่อมกันเยอะมากนะครับโดยอันดับที่1ถึง4ของแต่ละฮีทนั้นและก็บวกกับอันดับดีที่สุดอีก4คนผ่านเข้าไปวิ่งรอบรองชนะเลิศในวันที่2นะครับโดยโปรแกรมของบิวภูริพลเองในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นการแข่งขัน100 เมตรชายรอบรองชนะเลิศรวมไปถึง100 เมตรชายรอบชิงชนะเลิศเลยแข่งวันเดียวกันนะครับถ้าเกิดว่าวิ่งชนะรอบรองเนี่ยบิวก็เข้าที่รอชิงได้เลยส่วนวันที่ 30 พฤษภาคมนะครับก็เป็นการแข่งขัน 200 เมตรชายในรอบแรกนะครับแล้วก็จะมี4คูณ100 เมตรชายรอบแรกแล้วก็จะมีการแข่งขัน 200 เมตรชายในรอบรองชนะเลิศในวันที่ 30 พฤษภาคมครับส่วนวันที่ 31 วันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการแข่งขัน 200 เมตรชายรอบชิงและ4คูณ100 เมตรชายรอบชิงก็ต้องมาลุ้นกันว่าบิวภูริพลเองจะลงแข่งใน 200 เมตรหรือเปล่านะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะลงเพียงแค่ 100 เมตรกับ4คูณ100 เมตรนะเพราะเวลาแข่งขันแล้วก็โปรแกรมแข่งเนี่ยมันอาจจะหนักมากเกินไปโดยคู่แข่งที่น่าจับตามองเลยนะครับก็เป็นคู่แข่งจากญี่ปุ่นนี่แหละครับยานากิตะหรือว่าจะมี ลูลูโซริโมฮัมเหม็ดอัคคาที่เป็นคู่แข่ง100 เมตรที่ต้องจับตากันเลยทีเดียวซึ่งพอดูการวิ่งจริงๆแล้วเนี่ยบิวภูริพลในรอบแรกผมว่ายังวิ่งแค่ 60% ด้วยซ้ำนะครับการออกตัวก็ยังไม่ได้ดูหวือหวาเท่าไหร่ก็เลยดูเหมือนจะไม่ตื่นเต้นแต่พอแซงทางตรงผ่าน50 เมตรแรกไปเนี่ยกลายเป็นว่าบิวเน้นหนักมากๆจนสามารถทำเวลาได้ดีคู่ปรับเก่าอย่างญี่ปุ่นน่ะก็มารายการนี้นะครับอย่างที่ผมเกริ่นไว้ก่อนหน้านี้แหละก็เป็นยามากิตะนะครับที่มีสถิติดีกว่าบิวด้วยซ้ำก็เรียกว่าต้องเจอกันสักตั้งน่าจะมันเลยและผมคิดว่าบิวกับนายากิตะเนี่ยน่าจะชิงทองกันแบบสนุกแหละครับสำหรับแชมป์เอเชียเพราะเขาเองก็ถือว่าเป็นแชมป์เก่าใน100 เมตรชายรอบที่แล้วด้วยทำเวลาไป 10.02 วินาทีโอ้โหเวลาถือว่าน้อยมากนะครับต่างจากอันดับ2ในปีที่แล้วอย่างซาอุดิอาระเบีย 10.19 วินาทีคือห่างกันเยอะจริงๆสำหรับยานากิตะงานนี้มารอดูกันนะครับว่าบิวกับยานากิตะเนี่ยจะได้ชิงทองกันหรือเปล่าซึ่งก็จะแข่งขันกันในวันพรุ่งนี้จะรู้ผลเลยสำหรับเทพบิวของเราส่วน100 เมตรชายอีกคนหนึ่งของเรานะครับก็เป็นตาต้าชุติทัศน์เป็นดาวรุ่งเลือดใหม่ที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้เหมือนกันครับกับสถิติ 10.62 วินาทีในการแข่งขันกรีฑารอบนี้ซึ่งก็จะได้เข้าร่วมแข่งขันในรอบรองกับเทพบิวของเราด้วยเรียกว่าเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีนะที่เห็นกรีฑาไทยของเราพังอาจขึ้นมาแบบนี้ได้การที่เทพบิวคนเดียวเนี่ยมันก็อาจจะยกระดับได้น้อยแต่ว่าถ้าเกิดมี2คน3คนมันก็น่าลุ้นน่าติดตามมากกว่าเดิมโดยในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรอบที่แล้วนะครับรอบที่แล้วเนี่ยบิวภูริพลเองไม่ได้ลงแข่ง100 เมตรชายนะครับซึ่งคนที่ลงแข่งตอนนั้นก็เป็นณัฐวัฒน์ที่ลงแข่งและก็เหมือนไม่ผ่านฮีทที่4ไม่สามารถเข้ารอบไปรุ้นเหรียญทองได้ซึ่งบิวภูริพลครับก็มาลงแข่งขันใน4คูณ100 เมตรชายโดยไทยเราก็คว้าอันดับ1ของเอเชียด้วยการทำเวลา 38.55 วินาทีเป็นเหรียญทองเหรียญเดียวของเราในการแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์เอเชียเมื่อปี 2023 นะครับไทยเราเองก็เป็นเจ้าภาพโดยตอนนั้นเนี่ยเราได้1เหรียญทอง1เหรียญเงินและก็4เหรียญทองแดงรวมทั้งหมดเนี่ยเป็น6เหรียญการจัดอันดับก็อยู่อันดับที่10ของเอเชียส่วนญี่ปุ่นครับเขาได้ถึง16เหรียญทองนะและก็ได้11เหรียญเงินรวมถึง10เหรียญทองแดงเป็นอันดับ1ของเอเชียทั้งกรีฑาทั้งหลายต่อหลายอย่างครับญี่ปุ่นเขาคว้าเก็บรวดเลยทั้ง100เมตรชาย200เมตรชาย400เมตรชายยังรวมถึง 5,000 เมตรชายและก็ 10,000 เมตรชายคือญี่ปุ่นเก็บเรียบเลยจริงๆไทยเราก็ต้องปรับต้องแก้วิธีกันหน่อยนะครับญี่ปุ่นเขากวาดเรียบไปเหรียญทองเยอะมากสุดท้ายนี้ก็ต้องตามชมตามเชียร์กันต่อครับกับการแข่งขันกรีฑา100 เมตรจะแข่งขันเกมนัดชิงชนะเลิศในวันพรุ่งนี้นะครับรอชมรอติดตามกันได้บิวจะเจอกับคู่ปรับตลอดกาลจากญี่ปุ่นงานนี้มีมันมีแรงแน่ๆซึ่งหลังจากจบการแข่งขันเนี่ยผมก็จะมาอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเหมือนเดิมแข่งขันกันเพียงแค่ 3-4 วันเท่านั้นนะครับไล่มาตั้งแต่ วันที่ 27 พฤษภาถึงวันที่ 31 พฤษภาคม ยังไงก็รอชมรอติดตามกันนะครับ เอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย